หลังจากที่กองทัพเขมรพ่ายต่อไทย ทำเอาเขมรแตกคอกันครับทุกคน แล้วก็โซเชียลเองก็เสียงแตกเป็นสองฝ่ายครับทุกคน ถือว่าระส่ำครับเขมรตอนนี้ ก็คือคนในประเทศ เริ่มไม่สามัคคีกันเหมือนตอนแรกแล้วครับผม นะ ตอนแรกนี่ยอมรับว่าสามัคคีกันเหลือเกิน โดยเฉพาะการมาด่าคนไทย แต่ตอนนี้เริ่มด่ากันเอง เริ่มต่อว่ากันเองครับผม แล้วก็ด่าผู้นำครับ ลองไปดูคลิปกันก่อนครับทุกคน
ពួកគាត់មិនខ្លាចអាវុធដែលពិភពលោកហាមឃាត់បែរជាប្រើប្រាស់ដើម្បីសម្លាប់យើងបងប្អូននេះមិនមែនជារឿងលេងសើចទេសូមឲ្យពិភពលោកជួយកម្ពុជាបងកម្ពុជាគឺជាជនរងគ្រោះកម្ពុជាមិនមែនជាអ្នកបង្កសង្គ្រាមទេកម្ពុជាជាប្រទេសតូចមិនអាចបង្កសង្គ្រាមមុនទេបងប្អូនពិចារណាមើលទៅសូមឲ្យពិភពលោក
វាគ្មានមេដឹកនាំណាដូចពូជអំបូរអាហ៊ុនសែនអាហ៊ុនម៉ាណែតណាហែងឲ្យកូនចៅហែងហ្នឹងទៅការពារទឹកដីទៅទៅការពារជាតិទៅអាហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងណាអុយសុំមកបំពាវនាវសុំទាហានជួរមុខទាំងអស់បកកាំភ្លើងនឹងដៃមកបាញ់ក្បាលហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតឲ្យងាប់អស់ទៅណាបានប្រជាពលរដ្ឋបានសុខ។
មិនឲ្យប្រជាពលរដ្ឋសួរទេរឿងព្រំដែនរឿងទាហានបាត់បង់ជីវិតប្រមាណអីប្រមាណនៅប្រមាណអីប្រមាណអ្នកដែលគេមានប្តីជាទាហានគេចង់ដឹងប្តីគាត់នៅរស់អត់នៅមានជីវិតអត់គេគេចង់ដឹងសូម្បីតែខ្ញុំមកខ្ញុំចង់ដឹងឯរឿងប្រទេសជាតិខ្ញុំខ្ញុំចង់ដឹងចឹងរបស់ខ្លួនឯងឃើញសុខរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទុក្ខរបស់ប្រជាពលរដ្ឋផងខ្ញុំអត់ចង់និយាយអីច្រើនទេតែលោកឯងហាមាត់មកមិនអោយសួរមិនអោយសួររឿងព្រំដែនមិនអោយសួររឿងដីធ្លីមិនអោយសួររឿងពីបងបងទាហានដែលបាត់បង់ជីវិត។
ហើយឈឺចាប់ណាស់បងប្អូនក្នុងនាមជាខ្មែរដោយសារមេដឹកនាំយើងអន់ចុយមកដឹកនាំសែសិបឆ្នាំយន្តហោះចម្បាំងមួយគ្រឿងអត់មានថោកទាបមិនដែលឃើញអាមេដឹកនាំណាដឹកនាំឆ្កួតចឹងទេឃើញចឹងទៅឈឺចាប់បងប្អូន។
មិនហើយអាពីរនាក់ឪកូនជីវិតកងទ័ពដែលស្លាប់ហ្នឹងឯងត្រូវគិតដោះស្រាយមកក្រុមគ្រួសារគាត់ម៉េចអាហើយគាត់ផ្ទះសំបែងដីធ្លីផ្ទះគាត់អីហ្នឹងហើយដោះស្រាយមួយគាត់យ៉ាងម៉េចឥឡូវ។
นี่แหละครับผมเขมรแตกคอยิ่งกว่าต่อแตกรังนะครับทุกคน กระจัดกระจายนะฮะ แต่ว่า พูดผิดหูกันไม่ได้ซัดกันนัวเนียแล้วครับตอนนี้เพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็มีการ ยังสนับสนุนรัฐบาลและผู้นำอยู่ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ไหวและไม่พอใจ ฝ่ายที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะคนที่มีลูกมีหลาน มีสามีเป็นทหาร เขาไม่พอใจมากครับ นะ หลายคนบอกมีผู้นำแบบเนี้ยนะ สภาพเนี้ยเขาเอ่ยชื่อเลยอะผู้นำเขา แบบไม่พอใจมากๆตอนเนี้ย มีแต่นำพาประเทศชาติบ้านเมืองไปสู่หายนะและล่มจม โอ้โห ทุกคนถือว่าคนที่ไม่พอใจเขาก็ซัดเต็มที่ ไอ้คนที่หน้ามืดตามัว ยังเขาเรียกว่าหูหนวกตาบอดอยู่อะ ก็โอ้โห ยังหนุนกันเต็มเหนียวฮะ ไปประท้วงอยู่ก็ลงเกาหลีนะ หนุนเหลือเกิน หาสันติภาพของเขานะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แทนที่ว่าจะหันมามองว่าสันติภาพเนี่ยต้องการเนี่ย ต้องขอจากใครถึงจะได้ ขนาดมีคอมเมนต์เวียดนามเขาคอมเมนต์ว่าถ้าเขมรอยากจะหลุดพ้นอยากมีสันติภาพจริง ก็โค่นล้มครอบครัวนั่นซะตระกูลนั่นซะจบเขาบอกนะ ไอ้พวกถือธงพวกนี้คือหนุนอยู่ครับ แต่คนที่รับผลกระทบนี่คือญาติของทหาร และก็คนที่ไม่มีบ้าน ออกมาซัดแหลกครับตอนนี้ไม่สนใจคือเขาถึงขั้นไม่กลัวรัฐบาลแล้วเมื่อก่อนกลัวแล้วก็หนุนเมื่อก่อนเสียงเดียวกันครับ พลังเดียวกัน โดยเฉพาะการด่าคนไทยเนี่ยโอ้โหใส่กันยับแต่ว่าสามัคคีกันเหลือเกิน รวมตัวกันด่าต่อว่า ตอนนี้ไม่ใช่แล้วฮะ เริ่มมาด่ากันเองครับ ขัดคอกันเองนะ ถือว่าแตกคอกันแล้วตอนเนี้ย ถ้าอีกฝ่ายพูดเข้าข้างรัฐบาล อีกฝ่ายก็ซัดยับ อีกฝ่ายซัด อีกหนุนรัฐบาลก็มาต่อว่านะ ในคอมเมนต์นี่แบบนัวเนียหมดเลยครับทุกคน ถือว่าโอ้โห หรือว่าเขมรจะไปสู่จุดหมายปลายทางที่มันร้อนระอุแล้วครับนะ สังคมอาจจะแตกแยกถึงขั้นแบบว่ามีการลงถนนปะทะกันเองก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นจัดการกับตัวการได้ก่อนเนี่ย มันก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะ เพราะว่าหลายคนเริ่มไม่พอใจกับเรื่องของที่ผู้นำนั้นพาประเทศเข้าสู่ภาวะสงครามนะ ผู้นำนำพาประเทศไปสู่ความขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ทำให้ประชาชนคนในชาติไม่มีความสุข ชีวิตการมาอยู่ไม่มีความมั่นคงนะ คืออาหารการกินสิ่งต่างๆ มันได้รับผลกระทบไปหมดเลยนะ ค่าครองชีพก็สูงขึ้น การเดินทางก็ไม่สะดวกสบาย ก็หลายจุดหลายที่ก็แน่นอนอะถนนหนทางถูกตัดขาดนะ เพราะมันก็เกิดจากรัฐบาลของเขาทั้งนั้นนะครับ ไอ้ส่วนที่ไอ้คนที่มันไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องผมว่า หูหนวกตาบอดอ่ะ ไม่ลืมหูลืมตาเชียร์ ไอ้คนพวกนั้นก็ คงจะยังไม่ถึงผลกระทบถึงพวกเขานะผลกระทบยังไม่ถึงพวกเขา บางคนก็ไปประท้วงอยู่เกาหลีอยู่ญี่ปุ่นมั่งอะไรเงี้ย มันเลยอยู่ในต่างประเทศอยู่ ชีวิตก็ยังสบายอยู่แต่คนที่อยู่ในประเทศเนี้ย คนที่แบบได้รับผลกระทบโดยตรงมันตรงมาเลยอะแล้วก็โดนพวกเขาก่อนเลย นะ เสมือนพวกเขาไปเป็นหน้าด่านเงี้ย ว่าพอมาปุ๊บนี่กระแทกพวกเขาโดยตรงเลยก่อนเลย มันจะอยู่ได้มันอยู่ไม่ได้คนเรา ใครขวางก็ไม่สนเลยฮะผู้นงผู้นำอะไรไม่สนแล้ว ด่ายับเลยคราวนี้มันสนใจฮะ แต่ไอคนที่ไม่รับผลกระทบก็พวกนี้สู้ถวายหัวอยู่แล้วหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรยังหูหนวกตาบอดอยู่ โอ้โหมีอะไรกระแทกมาที่มัน ตัวเองไม่ชอบก็จัดแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ด่ากันยับเยินนะครับ ถึงยังไงคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ไม่ไหวเขาโดนเขาโดนเนาะเขาเป็นผู้ที่ที่อ่าได้รับผลกระทบและก็ความเสียหายและก็การสูญเสีย มันจะยอมได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มันเลยเห็นถึงการแตกคอกันชัดเจน การแตกคอของของคนในชาตินะบอกเลย นี่คือความลำบากใจสุดของคนที่เป็นผู้นำนะจะบอกให้ เลือกถูกคุณก็รอดเลือกไม่ถูกคุณพังพินาศนะไม่รู้ว่าก็ต้องวัดว่าอันไหนน้อยอันไหนมากแล้วครับนะต่อจากนี้ไป ก็รอดูแล้วกันครับทุกคน เห็นชัดเจนแล้วครับวันนี้ก็คือแตกคอกันอย่างชัดเจน ไม่มีอะไรที่จะเป็นหนึ่งเดียวได้อีกแล้วนะไม่เหมือนเมื่อก่อนก่อนที่มีการปะทะกับไทยโอเคตรงนั้นยังมีความสามัคคีโดยเฉพาะการแบบว่าปลุกเร้าแล้วก็เป็นการอ่ะด่าประเทศไทยต่อว่าด้อยค่าอะไรเงี้ยพวกเขาสามัคคีกันมากตอนนี้ไม่ใช่นะทุกคนไปดูได้เลยฮะสังคมโซเชียลเขมรนี่ก็แตกเป็นสองฝ่ายเรียบร้อยครับทุกคนก็คลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บก็เอามาให้ทุกคนดูแล้วก็พิจารณาครับทุกคน ฝากไว้ตรงนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม